สนับสนุนโดย มาตรฐานเรามาตรฐานสิงห์ สิงห์คอร์ปอเรชั่น น้ำว่านหางจระเข้ เก้าสิบเก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ตราปาวองเต้ นึกถึงอะโลเวรา นึกถึงปาวองเต้
วันนี้แขกรับเชิญของเรานะคะมาเพื่อบอกต่อสิ่งดีๆโดยเฉพาะเลยค่ะขอต้อนรับพี่ยิ่งยงยอดบัวงามและแม่อีทดวงใจหาไทยการสวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดีคร
ะ
ครับ สวัสัดีครับทั้ง
บสวัสดีครับและท่านผู้
โอ้
ทั้งสองท่านเลย
ชมด้วยนะครับ
ครับ
ค่ะ
โอ้โห
ผม
มาพร้อมความสดใส
เราสองคนมานี่แบบ มาแบบเหมือนพี่กับน้องมาเลยนะเนี่ย
เอ
โอ้
๊
เป็นพี่น้องกันเหรอคะ
<laughs> คือเอาอย่างนี้ดีกว่าว่าหน้าตาสดใสมากตั้งแต่
ค่ะ ค่ะ
สดใสจริงๆยังพี่ยังเด็กอยู่อายุยี่สิบห้ายี่สิบหกยังโอเคแต่พี่อี
เจอตั้งแต่เช้าเลยจริงๆ ครับ
อ้าว
ทแปดสิบเท่าไหร่นะ
ยังไม่ถึงค่ะแม่ค่ะ
แปดสิบหกค่ะ หกสิบแปดค่ะหกสิบแปดค่ะ
หกสิบแปดนะคะอ้าว
หกสิบแปดแล้วก็ยังดูแบบเฟี้ยวฟ้าวปริ้งเลยนะฮะ
ค่ะ
ยังดู
ดู
อืม
ใสกิ๊งยังดูออร่าออกอยู่เลยนะฮะ
ไบรท์มากเลยนะครับดูสดชื่นนะฮะ
เออขอบคุณค่
ใช่ค่ะ
ต้องบอกว่าพี่อีทเป็นคนที่ใส่ใจเรื่องสุขภาพเป็นอย่างยิ่งเลย
ะ
อืม
ไปอยู่กับพี่อีทในกองถ่ายพี่อีทจะคุยเรื่องสุขภาพอย่างเดียวเลย
ครับ
ค่ะ
อืม
ไม่ได้คุยเรื่องอื่นเลยนอกจากนั้นก็จะหายไปอ่านบทนะฮะ
ครับ
ค่ะ
แล้วพี่เองเนี่ยหลังจากที่เคยให้พี่อีททานถั่งเช่าผสมมัลติวิตามินบีมาแล้วเนี่ย
ค่ะ
ครับ
หลายปีมาแล้วนะฮะ
ค่ะ
ตอนนี้เรามีแบบว่า
อืม
product ตัวใหม่สินค้าตัวใหม่ที่ทำให้เรียกว่าต้องเลือกกินนะ
ครับ
โดยยุคปัจจุบันอายุประมาณนี้ต้องดูที่ว่ามีน้ำตาลเยอะไหม
อืม ค่ะ อ่าใช
ไร้
่
อ๋อ
น้ำตาลไหม
สำคัญ
ครับ
แล้วกินไปแล้วมันมีผลดียังไงผลเสียยังไง
ค่ะ ค่ะ
ครับผม
วันนี้มีแต่ดีกับดีครับ
เหรอคะ
อืม
เพราะว่าวันนี้เราแนะนำเครื่องดื่มรังนกผสมถั่งเช่าสองสายพันธุ์
ค่ะ
โอ
ถั่ง้เช่าทิเบตและถั่งเช่าสีทอง
อืม โอ้โ
สองสายพันธุ์เลย
วันนี้
ห
ใช่ครับ
ค่ะ
คือต้องบอกว่าเครื่องดื่มทางเลือกที่เพื่อสุขภาพโดยตรง
ค่ะ
ครับ
ดื่มไปแล้วมันทำให้ความสดชื่นกระปรี้กระเป๋าแล้วก็ตลอดเวลาตลอดทั้งวันเลยก็ดู
อืม
อืม
พี่อีทดิสวย
ใช่ค่ะ
สดใสมาก
สวยแบบสวยกว่าตอนสาวอีกนะ
ถูกต้องนี่คุณเป็นผู้ชายที่ตาถึง
นั่นใสแบบ
เออ
มากเหรอคะ
เปล่งปลั่งมากและที่สำคัญ
เออ
alert ตลอดเวลาเลยนะคะแม่
เหรอคะ
ครับ
ใช่ฮะ
อีนะคะคือคือฟังแล้วแบบอุ๊ยตื่นเต้นมากคือรังนกก็แล้ว
ฮะ
ถั่งเช่าอีกสองสายพันธุ์
ครับ ถูก
ค่ะ
อีก
ต้อง
ครับ
จะดีอะไรขนาดนั้นคะ
ต้องบอกว่าเครื่องดื่มรังนกตัวนี้นะครับคัดสรรจากรังนกแท้ๆมีคุณภาพเรื่องความหวานไม่ต้องกังวลเพราะใช้หญ้าหวานแทนน้ำตาลนะครับ
ค่ะ โอ
อ๋อ
เครื่องดื่มรังนกของเรามีถั่งเช่าเป็นตัวตัวไหนพี่อีทลอง
้ อืม
นี่
ยกดูครับเป็น
ไหนคะ
เลยนี่เลยค่
ตัวตัวในในขวดเลยนะค
อ๋
ะ
รับนี่ฮะเห็นไหมฮะ
อเป็นเส้นๆอยู่ใน
ซึ่ง
โอ้
นี้เลย
ใช่
รสชาติอร่อยดื่มง่ายด้วยนะครับ
ครับผมแล้ววิธี
ค่ะ
อืม
การดื่มก็คือดื่มเข้าไปเลยเลย
ง่ายอ่ะ
ก็ดื่มเข้าไปเลยครับ
ตัวถั่งเช่าก็เคี้ยวได้เลยใช่ไหมฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เคี้ยวได้เลยครับ
โอ้
อร่อยค่ะ
แล้วก็ยิ่งจะทำให้แบบ
อร่อย
alert มากขึ้น
ครับผม
คือโดยถั่งเช่าเนี่ยเขาดีอยู่แล้ว
ค่ะ
อืม
พอผสมกับรังนกปุ๊บเนี่ยมันใช่เลยและอีกอย่างหนึ่งเรื่องความหวานไม่ต้องกังวลเพราะใช้หญ้าหวานแทน
ค่ะ
ใช
น้ำตาล
อื
ครั่บผมอ่าใครที่กังวล
นะฮะ
ม
เกี่ยวกับเรื่องความหวานไม่ต้องห่วง
หายห่วงเลยนะครับ
ใช่ใช่เพราะ
ได้เลย
แล้วพี่อีท
บางคนอาจจะแบบเอ๊ะเป็นเบาหวานทานได้หรือเปล่าโอ้โห
ทานได้ค่ะลูก
ทานได้ครับไม่มี
ค่ะ
ปลอดภัยใช่ค่ะ
น้ำตาลเลยฮะ พี่อีททานแล้วเป็นไงบ้างครับ
อืม
ทานแล้วสดชื่นค่ะอร่อยดื่มแล้วมั่นใจว่าสิ่งที่เราดื่มเข้าไปหนึ่งขวดนี้
ค่ะ ค่ะ
ครับ
อร่อยดีมีประโยชน์ต่อร่างกายเพราะว่าสูตรนี้เขาไม่มีน้ำตาล
อืม
เหมาะกับคนที่รักสุขภาพไม่เฉพาะวัยอย่างแม่อีทนะ
ค่ะ
เออ
คะวัยรุ่นอย่างพวก
ครับ
ใช
ลูกลูกลูกทั้
อ๋
่
งหลายพระเอก
อ
ใช่
นางเอกที่กองถ่ายใช่ชอบเดี๋ยวนี้ทุกคนดูแลสุขภาพ
ก็ต้องเหมาะเหมือนกัน ครับ
อ
หมดเพราะนั้นดื่มได้อื
ฮะ
ม
ย่างมั่นใจเลยว่าสิ่งที่เราดื่มเข้าไปเนี้มีประโยชน์ต่อร่างกายแล้วก็ไม่มีแต่ดีกับดี
ครับ
เพราะว่าสูตรนี้เขาผสมถั่งเช่าอยู่ในขวดด้วย
นะฮะ อ่
อ่ะพร้อมเลย
ทั้ง
า
ถั่งเช่าสีทองแล้วถั่งเช่าจากทิเบตแม่อีทดื่มง่ายสบายยิ่งแช่เย็นแล้วเอาไปแจกใครเดอะแก๊งแม่ชอบทุกคนเลย
อ๋อค่ะแม่
จะเรียกจะเรียก
ค่ะ
three in one ก็ได้
ใช
ครับ
ค่ะ
นะฮะรังนกแล้ว
่
ค่ะ
ก็
ถั่งเช่า
ถั่งเช่าสองสาย
เช่า
ค่ะ
พันธุ์เนี่ย three in one เลย
ถั่งเช่าทิเบตใช่ถั่งเช่าสีทอง
เห็นเห็นว่าช่วยในเรื่องนอนหลับด้วยเหรอคะแม่
ใช่ค่ะหลับสบายค่ะแล้วก็กลางวันแม่ทำงานยังวิ่งเออวันละสองกองสาม
ค่ะ โอ้โห
โอ
กองได้อยู่
นี่เมื่อ้เช้าแม่ขับรถมาเองแม่
ใช่ใช่
สุดยอด
บอกเก่งมาก
เขาขับรถเองพี่อีทขับรถเอง
สุดยอด
ค่ะ
ตื่นตีสี่ทุกวันค่ะลูก
ปกติทานยังไงพี่อีท
ค่ะก็ง่ายๆเลยแม่อีจะแช่เย็นถ้าแช่เย็นน่ะจะยิ่งอร่อยไงคะก็ได้
ฮะ ครับผม
ค่ะ
รสชาติเปิดปุ๊บ
อืม
ครับ
ดื่มเลย
คือวันละวันละขวด
อืม
แม่อีทสองค่ะ <laughs> นี่เมื่อเช้านี้ก่อนเข้ารายการออก
อ่า
ครับ
จากบ้านดื่มแล้วหนึ่งขวดเดี๋ยวถ้า
ครับผม
ค่ะ
บ่ายจะต้องท่องบทจะต้องแบบว่าให้มันสดชื่นแข็งแรงก็เบิ้ลได้อีกหนึ่ง
ก็อีกหนึ่งขวด
เอ้า
นี
อ่าต้อ่ งบอกท่านผู้ชมว่า
ค่ะ
ดื่มง่ายนะครับทานอร่อย
ค่ะ
ใช
จริงๆนะครับแล้วก็ดื่มง่ายทานได้ตลอด
ครั่บ
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยถ้าเกิดมีเวลาอยากทานนะครับ
อืม ครับ
ค่ะ
ไปแช่เย็นเอาไว้นะครับแล้วก็ตัวนี้เนี่ยผสมถั่งเช่าผสมมัลติวิตามินบีด้วยนะฮะดื่มตอนเช้ายิ่งสดชื่นเลยครับและเส่ริมด้วยรังนกอีกต่างหากเนี่ย
ใช
อ
ครับผม
นี่คือสิ่งที่ดีครับ
ืม
แน่นอนครับ
ทำไมผมถึงเลือกตรงนี้เพราะว่าผมมั่นใจในโรงงานครับโรงงานที่ได้มาตรฐาน
ทำไม ค่ะ ค่ะ
จี เอ็ม พี ได้รับไอ
ครับ
เอส โอ เก้าพันหนึ่ง สองพันสิบห้า ได้รับการรับรองเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็พี่น้องชาวไทยมุสลิมก็ทานได้เพราะเรามีเครื่องหมายฮาลาลด้วยนะ
ค่ะ อ
โอ
ครับ
ืม้ดีมากๆเลย
อ๋อครับผม
ที่สำคัญเห็นบอกว่าถั่งเช่านี่เป็นออร์แกนิกด้วย
นะคะ
ใช่ครับออร์แกนิก
ปลอดสารพิษแน่นอน
ใช่
ใช่ครับ
โอ้โ
ค่ะ
ค่ะ
ห
วันนี้จัดโปรพิเศษ
แหมอยากรู้เลยเพราะว่าพอได้ยินคำว่ารังนกก็อยากจะซื้อไปฝากผู้ใหญ่แล้วใกล้ปีใหม่แล้วแบบนี้
จัดเลยดีกว่าฮะ ครับ
มีโปรอะไรมาฝาก
เทศกาลปีใหม่นี้ไม่ต้องห่วงเลยว่าอยากจะได้ของขวัญของฝากที่มันเหมาะกับผู้หลักผู้ใหญ่ที่
ค่ะ ค่ะ
อืม
สูงวัย
ครับ
และก็ไม่ต้องห่วงเรื่องความหวานด้วยนะครับนั่นคือ
อืม
รังนกนะครับ ผสมถั่งเช่าสองสายพันธุ์ถั่งเช่าทิเบตและถั่งเช่าสีทองวันนี้โปรโมชั่นสุดพิเศษครับสั่งซื้อเครื่องดื่มรังนกผสมถั่งเช่าสองสายพันธุ์นะครับถั่งเช่าทิเบตและถั่งเช่าสีทองหนึ่งชุดมีจำนวนสิบสองขวดในราคาเพียงเก้าร้อยเก้าสิบบาทเองครับ
ค่ะ
โอ
อืม
้
แถมฟรีนะครับ
ค่ะ ค่ะ
กาแฟผสมถั่งเช่าสองถุงรวมสิบซองครับ
ครับ
พิเศษสั่งซื้อสองชุดนะครับรับฟรีเพิ่มไปเลยครับ
ค่ะ
ทางเอ่อ
ถั่งเช่าผสมมัลติวิตามิน
ถั่งเช่าผสมมัลติวิตามินบีนะครับสองกล่องนะครับนี่ครับจำกัดสิทธิ์ในการซื้อไม่เกินคนละสองชุดแต่วันนี้ไม่จำกัดสายนะครับ
โห ค่ะ
โอ้โหจัดเต็มเต็ม
อืม
โทรศัพท์เลยพี่อีทศูนย์สองศูนย์สองหกห้าแปดแปดแปดหรือว่าเทเลแอด
ค่ะ ศูนย์สองหกห้าแปดแปดแปดค่ะ
แอล พี แปดแปด นะครับท่านผู้ชม
ค่ะ
โหแถมแล้วก็แถมอีกจะ
ถูกต้อง
ใช่ค่ะ
แถมอะไรขนาดนั้นคุณผู้ชมต้องรีบโทรเข้ามาแล้วนะคะ
แถมเยอะแยะมากมายแล้วครับ
ใช่
ฮะ
โดยเฉพาะดีกับสุขภาพอย่างไรให้แม่อีทแนะนำอีกสักทีค่ะ
ใช่ ค่ะแม่อีทคิดว่าแม่อีทมาถูกทางแล้วแล้วก็มี
ค่ะ
ครับ
ดีแล้วก็อยากมาบอกต่อนะคะแม่อีทคิดว่าคุ้มมากบางคนบอกจะต้องกินทำไมกินข้าวก็อิ่มแล้วมันไม่เหมือนกันค่ะคุณ
อืม
ค่ะ
ครับผม
ประโยชน์เพียบพร้อมแม่อีทคิดว่าคุ้มค่ามากกายและใจเราต้องสมบูรณ์แข็งแรงไปด้วย
ใช่ฮะ อืม
ครับ
กันสำหรับตัวแม่อีทแล้วถ้าหากว่าร่างกายเราสมบูรณ์แข็งแรงเราก็จะ
อืม
อืม
ป่วยยากเราก็ไม่
ใช่
อืม
ต้องไปพบคุณหมอ
อ
ครับ
มันคุ้มืมากกับการที่ดื่มถั่งเช่า
ม
เครื่องดื่มรังนกผสมถั่งเช่าสองสายพันธุ์แม่อีทดื่มทุกวันวันละสองขวดเลยค่ะ
นี
นี่โอ้โหจะ
แหม
่
ได้สดใสแบบนี้
สวยสดใสเหมือน
ครับผม
แข็งแรงแบบนี้วิ่งวันละสองสามกองแบบนี้ได้
แม่อีนะคะ
ฮะ
เลย
แน่นอนครับ
ขับรถเองด้วยโอ้โห
<laughs> ถูกต้อง
ยกนิ้วให้เลยค่ะแม่อีค่ะและสำหรับพี่ยิ่งยงล่ะคะ
ใช่ครับ ต้องบอกว่าเครื่องดื่มรังนกของเราเนี่ยพี่เองก็ต้องเลือกกินเหมือนกันเพราะ
ครับ
ค่ะ
ว่าบางทีเราอายุมากขึ้นน้ำตาลจะเยอะแล้ว
ค่ะ
อืม
เราก็เลี่ยงเรื่องน้ำตาลน้ำตาลนี่เป็นกลูโคสที่อันตรายที่สุดสำหรับ
ใช่
ผู้สูงอายุแล้วก็วัยอย่างเรา
ใช่ค่ะค่ะ
ใช่ค่ะ
ครับ
อย่างพี่ห้าสิบแปดแล้วมันก็ต้องระวังแล้วล่ะ
เอาไม่ใช่ยี่สิบห้าแล้วเหรอคะ
เออ
ก็จะบอกว่าคือเหมือนตอนนี้เหมือนยี่สิบห้าไงเออ
นะคะ ค่ะ ใช่
เครื่องดื่มรังนกของเราตอนนี้นะครับคัดสรรจากรังนกแท้ๆครับอย่างดีมีคุณภาพเรื่องความหวานไม่ต้องห่วงเพราะใช้ยาหวานแทนน้ำตาล
เหมือนจริงๆอ่ะ ค่ะ
ครับ
สารสกัดจากยาหวานเนี่ยคือแน่นอนมากสุดยอดมากนะครับเครื่องดื่มรังนกของเรามีถั่งเช่าเป็นตัวตัวอยู่ในขวดเลยนะครับ
นี่ นี่เลย
ไหน
นี่ฮะ
นี่นี่
คะให้แม่
นะฮะ
นี่นี่นี่เลย
โชว์เลยค่ะ
รสชาติอร่อยดื่มง่ายครับท่านผู้ชมนะครับผม
ค่ะ ยิ่งไปแช่เย็นยิ่งอร่อยใช่ไหม
โอ้ใช่
ใช่
คะ
อร่อย
ครับ
แล้วถังเช่าอันนี้ก็คือเคี้ยวเข้าไปเลย
ค่ะ
เคี้ยวไปเลยครับ
ใช่เคี้ยวเข้าไป
อ๋
ครับ
ฮะง่ายๆเลยครับ
อร่อยค่ะทานแล้วสดชื่น
อค่ะ
เอางี้
ท่านผู้ชมสนใจครับโทรศัพท์ ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก ห้า แปด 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 หรือว่าที่ไลน์ แอท แอล พี แปดแปด วันนี้โปรนะฮะโปรโมชั่นสุดพิเศษสั่งซื้อเครื่องดื่มรังนกผสมถั่งเช่าสองสายพันธุ์นะครับถั่งเช่าทิเบตและถั่งเช่าสีทองนะครับจำนวนหนึ่งชุดมีสิบสองขวดนะครับในราคา เก้าร้อยเก้าสิบบาทครับแถมฟรีกาแฟผสมถั่งเช่านะครับนี่สองถุงรวมสิบซองครับพิเศษสั่งซื้อสองชุดรับฟรีเพิ่มไปเลยนะครับ ถั่งเช่าผสมมัลติวิตามินบีนะครับสองกล่องจำกัดสิทธิ์ในการซื้อไม่เกินท่านละสองชุดนะครับแต่วันนี้ ไม่จำกัดสายด้วย
อ
ใช่โทรเลยนะ
อืม
โทรครับ
ื
คะศูนย์
ม
สอง ศูนย์ สอง หก ห้า แปด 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 หรือว่าจะไลน์ก็ได้ แอท แอล พี แปดแปด นะคะ
อ๋อค่ะ
ใช่แล้วนี่
ของขวัญที่ดีที่สุดในช่วงใกล้
ใช่
ใช่ค่ะ
ปีใหม่นี้นะครับส่ง่ท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่หากท่านผู้ชมสนใจที่จะมีของขวัญของฝากให้คุณพ่อคุณแม่นะครับ
ใช
ใช่ค่ะ
ก็อย่าลืมนะครับโปรนี้เป็นโปรที่พิเศษสุดๆเลยนะครับ
อืมใครนึกไม่ออก
ให้ท่านผู้ชม
ใช
เนาะ
นะครับ
่
ซื้อเลยดีกว่า
น่า สนใจโทรศัพท์ ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก ห้า แปด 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 หรือว่าที่ไลน์ แอท แอล พี แปดแปด ครับเรื่องความหวานเนี่ยไม่ต้องกังวลเราใช้ยาหวานแทนน้ำตาลนะครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะ
ต้องแล้วนะครับ
พี่อีทเป็นไงล่ะเออนี่
ค่ะนี่มาสุขภาพดีด้วยกันนะคะ
ใช่
สวยจริงฮะ
ด้วยวิธี
ค่ะ
ใช่ครับ
ง่ายๆเลยจะทำให้ร่างกายเราสดชื่นแจ่มใสไม่อีทล
อุ้ยจริง
เออ
องมาแล้วและพิสูจน์มาแล้วว่าคุ้มค่ามากๆมีดีแล้วก็อยากมาบอกต่อให้ทุกคนมีสุขภาพดีเหมือนเราสองคน
อืม
ๆโอ้โหค่ะแม่อี
ถูกต้องแล้วนะฮะ
เราสองคนนี่ดูหนุ่มดูสาวกันทั้งทั้งสองคนเลย
ทค่ะ ดีค่ะแต่อย่าเพิ่งรีบไปไหนนะคะ
ค่ะ
ครับ
เพราะว่าแหมทั้งแม่อีททั้งพี่ยิ่งยงมารายการของเราเดี๋ยวเราเนี่ยจะให้พี่แม่อีทกับพี่ยิ่งยงเนี่ยต้องมาพูดกันต่อในช่วงต่อไปแต่ในช่วงนี้ก่อนไปขอโปรโมชั่นอีกสักรอบ
ฮะ อ่าได้ครับ อ่าโปรโมชั่นนะครับโปรโมชั่นสุดพิเศษนะครับสั่งซื้อเครื่องดื่มรังนกผสมถั่งเช่าสองสายพันธุ์นะครับถั่งเช่าทิเบตและถั่งเช่าสีทองจะหนึ่งชุดนะครับมีจำนวนสิบสองขวดในราคา เก้าร้อยเก้าสิบบาทครับแถมฟรีกาแฟผสมถั่งเช่านะครับนี่
ใช่ อร่อย
สองถุงนะครับรวมสิบซองครับพิเศษสั่งซื้อสองชุดรับเพิ่มไปเลยครับถั่งเช่าผสมมัลติวิตามินบีสองกล่องนะครับนะฮะจำกัดสิทธิ์ในการซื้อ ไม่เกินท่านละสองชุด แต่วันนี้ไม่จำกัดสายครับ โทรศัพท์ครับพี่เอจ๋า
ค่ะ โทรเลยนะคะ ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก ห้า แปด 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 หรือว่าจะไลน์ก็ได้นะคะ แอท แอล พี แปด แปดค่ะ
อ่า
โอ้โหเยี่ยมไปเลยค่ะ แต่เดี๋ยวเราพักกันสักครู่ดีกว่า ช่วงหน้าทั้งสองคนยังไม่ไปไหนยังอยู่กับเราพักสักครู่เดียวค่ะ
ครับ